กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็จะมารีวิวอันนี้นะครับ เป็น Heavy Metal ของชายนะครับ เป็นผ้าปิดตาผ้าปิดตาข้างเดียวนะครับ โอ้โห สวยงามมาก เหมือนโจรสลัดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่โจรสลัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ แล้วก็จะมาใส่คู่กับชุดเต่านะครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามมากนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเอาตัวละครแอนดรูไปนะครับ แล้วก็จะแต่งทรงผมอย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยงามอลังการมากเลยนะครับ ไม่รอช้าครับไปลุยกันเลยครับ เราเราจะเล่นใน สี่ วี สี่ อ้าวถูกตัดสิทธิ์เหรอ สี่ วี สี่ เกาะสวรรค์อย่างเดียวก็ได้สงสัยติ๊กเตอร์ไอ้นี่อยู่ติ๊กเตอร์กินข้าวอยู่ โอเค ลุยกันเลย มา ตอนนี้นะครับก็เข้าเกมกันมาแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะลงเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปบอกเวลาไลฟ์สดกับบอกเวลาลงคลิปปกติให้ท่านผู้ชมรู้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ศัตรูเล่นอ้อมหรือเปล่าครับท่านผู้ชมทำไมศัตรูไม่บุกทางตรงเลยนะครับ เราตามเพื่อนคนนี้ไปด้วยดีกว่าเผื่อเพื่อนคนนี้โอ้โหนี่ไงวะ สวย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  สวยสวย แตกสวย แตกสวยวิ่งมาอย่างนี้ เล่นเป็นปะนี่ เล่นเป็นปะนี่วิ่งมาอย่างนี้นี่ ตานี้นะครับ แล้วก็มาเกิดที่โรงงานนะครับ เราตานี้นะครับ ผมถนัดทอมสันก็ซื้อทอมสันนะครับ พวกนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ พวกนี้เนี่ย G จี เอ็ม เนี่ยเอากิจกรรมเข้ามาครับ ชิงแชมป์ สี่ วี สี่ ครับ ผมผมได้เข้าทีมติวเตอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ดีใจมากอะ่ะ วันพุธนะครับ วันพุธเวลาสองทุ่มเนี่ยมีการแข่งขันนะครับ ผมกับติวเตอร์เนี่ยจะชิงแชมป์นะครับ กับคุณนัทคุณอ๋อมแล้วก็คุณติวเตอร์นะครับ โอ้โห รับรองมันแน่ๆ มันดูเดือดดูเด็ดเผ็ดมันแน่ๆ เดี๋ยวผมน่าจะถ่ายคลิปเวลาสองทุ่มให้ท่านผู้ชมลงตอนเช้าให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันชิงแชมป์นะครับ สี่ วี สี่ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวติวเตอร์อยากเล่นด้วยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจบตานี้ก่อนครับ เฮ้ย เพื่อนจะแย่แล้ว แตกสวย แตกหมด ตานี้นะครับเราก็จะซื้อปืนอะไรดีอะฟาร์มัสเนาะ ซื้อฟาร์มัสแล้วก็ไอวอลไอวอลไอวอล แล้วก็เห็ดเลเวลสามเนาะไปเลย ไป เร็วๆว้ายวันนี้ค่ะมารีวิวชุด แต่น่าเสียดายนะคะที่ตาที่แบบว่าผ้าตาข้างเดียวเนี่ยมันอะไอ้นี่มันได้แค่ชั่วคราวเนาะไม่เป็นไรหรอก แตกแตกแตกเดี๋ยวมันชุบกันแล้วเร็วบุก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  ทุกคนบุกบุกบุกไอ้วอต้องมาจังหวะนี้จังหวะนี้ สวย บุกบุกบุก ไม่เห็นมีคนอยู่เลยมันเล่นเหลี่ยมปะเนี่ย คนมันเล่นเหลี่ยม คนมันเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยม เฮ้ยพวกมันเล่นเหลี่ยมว่ะเอาเรื่อง สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย มา คราวนี้เราเตรียมความพร้อมมาทุกอย่างนะครับ ต้องชนะตอนนี้ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้แล้วว่าจะพูดยังไงต่อ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง สวย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ชอบมาพากลแล้วโอ้ยเพื่อนกู ชูเพื่อนเราแล้วเดี๋ยวคุ้มกันให้ แตก เร็วเพื่อนเราคงเพื่อนสวย สวยเพื่อน เออช่วยเพื่อนอีกคน สวย มีแต่คนเล่นกากากว่ะท่านผู้ชม อยู่ไหนวะเนี่ยเล่นเหลี่ยมนี่หว่าเฮ้ยทุกคนระวังมันเล่นเหลี่ยม มันเล่นเหลี่ยม เล่นเหลี่ยมเปล่าวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าอยู่จุดเกิด เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าจุดเกิด ยังไงเราก็ชนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง อ้าวชนะ เอ้าตั้งไอวอลไปหนึ่งที เป็นไง เอ็ม วี พี อะครับนอนนอน วาดไปกันต่อเลยนะครับ คุณลิต้าอยู่ในโซนฟรีสไตล์อ่ะท่านผู้ชม ติวเตอร์รับคำเชิญแล้ว คือตอนนี้ติวเตอร์อยู่ในโซนฟรีสไตล์ มา
Those you love.
รีเพย์จอฮีโร่ คุณคุณติเตอร์เราอยากเล่น สี่ วี สี่ เราจะรีวิวท่านผู้ชมดูเอ้ยโซนฟรีสไตล์ก็ได้แล้วแต่
รีวิวอะไร
เนี่ยตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย แป๊บนึง
รีวิวอะไรอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเราต่อยมวยก่อน อืมเออ โอ้ยเลือดลด
อีกนิดเดียวอ่ะเพื่อนขอเล่นโหมดนี้ได้ไหมเพื่อนก็จะได้ลูกแล้วอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ หมดทั่วไปใช่เปล่าได้
แองเล่นได้ยังวะ สองสี่กันเปล่าคุณกันสองสี่กันไหม
แล้วแต่แล้วแต่
เราสองคนอีก คนน่ะเอาไหม
คุณติเตอร์เราจะเติมเติม AirDrop สุดพิเศษนะคุณถ้าคอลเลคชันสามห้าแล้วก็เพชรหนึ่งเพชรหนึ่งร้อยเพชร
ไม่คุ้ม
สามสิบสามบาทเองอะ
รอเดี๋ยวเพื่อนไปดูดิ
ใน AirDrop อะ นี่นะครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมนะครับ ซี วี ซี ชิงแชมป์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับที่เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็มีรูปธงสีแดงนี่นะครับระยะการแข่งขันวันพุธเวลาสองทุ่มนะครับ โอ้โหมีท่าคอลเลกชันด้วย
ของเพื่อนมันหกสิบแปดบาทอ่ะ
ของเราอะ airdrop สุดพิเศษเพชรหนึ่งร้อยเพชรท่าคอลเลกชันสามท่าสามสิบสามบาทนี่แต่แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเพชรแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเพชรในเกมอีกเข้าไปกดใน diamond น่ะ หนึ่งร้อยเพชรสามสิบห้าบาทแต่หนึ่งร้อยเพชรเนี้ยสามสิบสามบาทรวมถึงรวมถึงท่าคอลเลกชันอีกสามท่าโคตรคุ้มอ่ะ
คุณค่านั้นมันแจกฟรีนะคุณไม่รู้เหรอ
ท่าที่เป็นแบบว่าอันนั้นน่ะนะที่เป็นแบบว่าแบบว่าแบบว่า
มัน เดี๋ยวอนาคตมันก็มาแจกคุณรอดูอนาคตเดี๋ยวมันก็มา
อ้าวแล้วคุณติเตอร์ไม่นั่งอ่ะ คุณติเตอร์เล่นแมตช์จะอันดับไม่ได้คุณติเตอร์ก็จะเด้งออกอยู่ดีเด้อ
เดี๋ยวเพื่อนลองใหม่เผื่อมันไม่เด้งออกไง ถ้ามันไม่เด้งออกเราก็เล่นด้วยกันถ้ามันเด้งออกคุณก็ออกตามเพื่อน เดี๋ยวลองดูสักรอบสองรอบก่อน
เร็วๆเดี๋ยวคลิปเรายาว
รออยู่นะ
คุณติเตอร์ไม่ยอมคุณติเตอร์เดี๋ยวเราสอนวิธีการไลฟ์สดเกมให้คุณติเตอร์ดูเด้อ
เห็นตรงคอเพื่อนไหมมันมีไอเอ้ยมันขยับตัวได้ เห็นตรงคอเพื่อนไหมมันมีไอคล้ายๆสร้อยเงินอะ
ก็ใช่ไงเห็นแล้ว
นั่นเป็นสร้อยเงินที่คาดอะเห็นไหมล่ะเท่เปล่า
โอ้นี่สุ่มทีมมาจะหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
เอาหมดทั่วไปดิ
หมดทั่วไปแล้วแหละเพราะคอมพิวเตอร์ไม่เด้งออก
แต่มันก็อาจจะนานก็ได้นะ
เออใช่
ล็อกอินเจ็ดวันได้กระเป๋าคุณล็อกอินเจ็ดวันหรือยัง
ตอนนี้เรา login แค่สองสามวันเองอะ
จะได้กระเป๋าโคตรเท่เลยเนาะคุณ
อืมเนี่ย
กระเป๋าลุยอ่ะ
เราจะได้เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดู
มีรถด้วยคุณไม่เติมรถอ่ะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ
รถมันรถมันแพง มันต้องเติมเอาแม่เราไม่เติม
เมื่อกี้หนึ่งนาทีสามสิบวิกว่าจะได้อ่ะ คุณเมื่อกี้หนึ่งนาทีสามสิบวิเด้อกว่าจะได้
โพลิเตอร์เราจะบอกว่าที่เนี่ยมีที่ลับโพลิเตอร์ตามเรามา ที่นี่มันมีที่ลับเดี๋ยวคุณมาตามเรามา
อะไร ไหนวะ
เราจะพาไปเจอที่ลับ
ก็รู้จักมาเล่าที่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วๆเร็ว
เพื่อนคน โอ๊ยของ
โพลิเตอร์นี่คือที่ลับ
ไม่ได้ให้ แจกแจกดี
เพชรเหรอ
มันไม่ได้เพชรอ่ะเพื่อนได้ห้าสิบ
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย แล้วจะเสียงหน่อยทำไมวะ
คนเล่นรถทั้งเกมไม่ไม่แบบว่าไม่ต้องยิงอ่ะเล่นรถ
ยิงนี่แหละคุณ
ไหม
คุณลิเตอร์คุณลิเตอร์คุณลิเตอร์คือเราจะบอกว่าอยู่ไหนอะคุณลิเตอร์กระโดดแล้วเหรอ
เล่นรถทั้งเกมกัน
กระโดดแล้วคุณลิเตอร์
คุณเป็นหัวหน้ากระโดดดิ
เร็ว โดดแล้ว
กระโด ด เพื่อนมีเหี่ยวลงไวเพื่อนมีเหี่ยว โอ้คนอย่างเยอะ เล่นรถทั้งเกมกันคุณการเราจะไม่ใช้ปืน เราจะเล่นแค่รถ
ว้า
โอ้
คนเยอะมากอ่ะ
ดูแผนที่ดิ
ใครวะใครวะโอ้ย
เหตุการณ์
ยิงทำไม ได้คาตานะ
มันขี่รถ แล้ว
โคลิเตอร์หนีก่อนเถอะ เชื่อเรา
หนีไม่ทันแล้ว
โคลิเตอร์รอเราก่อน
แบบตาย
โคลิเตอร์อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
นี่
เดี๋ยววะ
มันอยู่ข้างใต้ล่างเนี่ย
มันมีไอวอลหนึ่งลูกอะ
ไม่ยิงอ่ะ อย่าไปไม่งั้นคุณจะตาย
โอเค เรียบร้อยจัดการเรียบร้อย
ไหวไหว เงียบเลยอ่ะเราจัดสงสัยเราจัดพวกเราจัดการคนทั้งแมปไปละ แล้วก็จะมีคนที่หนีไปด้วย
โอ้ยมีคนยิงเราคุณลิต้ามีคนยิงเรามีคนยิงเรา
โอ้ยมีไอวอลแล้วเนี่ยรีบเก็บไอวอลรีบเก็บไอวอล
มีคนยิงเราอ่ะ
ทุกคนโปรดอพยพอพยพอพยพ
ใครก็ได้ขอยาที ขอยาที
โอ้ยมีคนชุบชีวิตกัน
ใครคุณลิต้าขอยาหน่อยดิ
ไม่มียาแล้วเนี่ยยาหมด
คุณลิต้าแอร์บอร์ดว่ะเราได้แอร์บอร์ด เอ้ยทอมสัน
โอ้ยมันมีคน ตรงเขาอ่ะมันมีคน
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
คุณลิต้ามาล้มแล้วจัดการละ
โอ้ยมันมีคน มันจะตายแล้วตรงเนี้ยยิงมัน
เอ้ย
เร็วๆ ชุบก่อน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 
โอ้ย
โอ้ยไม่ ไม่รอด ตายละ
ไอ้กาก โอ้ไอ้กากเอ้ย
ไม่ใช่ที่เก้า
เป็นไง เอ็ม วี พี ว่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องวันละกัน channel ด้วยนะคะตอนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบายกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำไม่รู้บ๊ายบาย